มากินบุฟเฟ่ต์ใครเขาเอาอูนิไปโปะบนซูชิฟัวกรากัน หายตัว ต้องโปะบนข้าวคานิมิโซะแล้วก็ปูนปูน
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ
อร่อยจัง อร่อยจัง อร่อยจังหู
วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่ร้านซิกเนเจอร์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มาลองสาขาใหม่ที่ดีไซน์วิลเลจบางนาเลย มาถึงน้องก็เปิดด้วยทะเลดองก่อนเลย ก่อนกินต้องราดซีฟู้ดช่ำๆเข้าปากไป 1 2 3 คำทะเลดองก็ลองว่า
นัวมาก
ชวาบหมายถึงสารพัดโรลญี่ปุ่นนะนัวเข้าปากน้องเราไปหมดเรียบร้อย มากินบุฟเฟ่ต์นานาชาติน้องเรากดมาแต่อาหารญี่ปุ่น แน่นอนว่าเราก็กดอาหารญี่ปุ่นมาเหมือนกัน เอ้า เชฟตัวจริงต้องเปิดด้วยแซลมอนเท่านั้น ตามด้วยโฮตาเตะลงไป พอเห็นโอโทโร่ปุ๊บหัวใจเราก็เต้นเป็นจังหวะ น่ากิน น่ากิน น่ากิน
สลายโต
B1 เรียก B2 ปั๊มหัวใจด่วนรับทราบ
รับทราบ
แต่นแตนขโมยวัวมาตัวหนึ่งได้ไหมเนื้อเดียวที่ถูกใจ หายตัว
เฮ้ยหายไปไหน
คือเนื้ออูนิทั้งกล่องของเราเองได้เวลาของนักโอมากาเสะตัวจริงออกปฏิบัติการ เมนูพิเศษสำหรับสมาชิกมันดีอย่างนี้แหละ ก็จะได้ข้าวคานิมิโซะภูเขาอูนิปุ้น
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ
กินไว้ดี
ไปจ้ะแม่ อ๋อไม่